สวัสดีครับในคลิปนี้ จะมาพูดถึงเรื่องค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของอุปกรณ์ ที่เรียกว่า capacitor หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่า cap ก็ได้นะครับ จะเรียกยังไงก็สื่อสารกันเข้าใจได้ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของมัน ว่ามันหมายถึงอะไรยังไง แล้วในท้ายคลิปก็จะมีข้อแนะนำด้วยนะครับว่า ถ้าค่าความจุของ capacitor มันลดลง แล้วพิจารณากี่เปอร์เซ็นต์จึงจะสมควรเปลี่ยนได้แล้ว ถ้าพูดถึงค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของ capacitor เนี่ย ค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดตามท้องตลาดทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นค่าตลาดเนี่ย ก็จะมีอยู่ สี่ ค่าครับ ก็คือค่าผิดพลาดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูค่าผิดพลาดทางบวกกันก่อนครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดเนี่ยผู้ผลิตระบุมาให้แบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความกว้างของค่าความจุอยู่นะครับ เพราะค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดน่ะมันจะเป็นทางลบก็ได้ทางบวกก็ได้ ก็คือถ้าผู้ผลิตระบุมาตามนี้เนี่ย ค่าความจุของ capacitor ที่วัดได้ ก็อาจจะต่ำกว่าสเปค หรือมากกว่าสเปคก็ได้ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นค่าผิดพลาดทางบวกหรือทางลบเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูค่าผิดพลาดทางบวกกันก่อนครับ เราพิจารณาจากค่าความจุตามสเปคก่อนนะครับ ค่าความจุตามสเปคผู้ผลิตระบุมาที่ สามสิบห้า ไมโครฟารัด แต่ตัวอักษรที่แอดมินใส่มาอาจจะไม่เหมือนไมโครนะ สัญลักษณ์อาจจะไม่เหมือนสัญลักษณ์ของไมโคร เพราะว่าในมือถือแอดมินไม่มีสัญลักษณ์ไมโครก็เลยใช้เป็นตัว U เล็ก ก็เข้าใจตรงกันได้นะครับว่ามันเป็นหน่วยไมโครฟารัด เรามาพิจารณาค่าผิดพลาดทางบวกกันก่อนครับ ถ้าวัดค่าความจุได้มากกว่าสเปคที่ผู้ผลิตระบุมา นั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าผิดพลาดทางบวก ถ้าวัดค่าความจุได้มากกว่า สามสิบห้า ไมโครฟารัด แต่ไม่เกิน สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ไมโครฟารัด นั่นก็หมายความว่าเป็นค่าผิดพลาดทางบวกไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า capacitor ตัวนี้ผู้ผลิตระบุมาที่บวก สิบ ก็จะอยู่ในช่วงนี้ครับ ถ้าวัดค่าความจุได้มากกว่า สามสิบหกจุดเจ็ดห้า แต่ไม่เกิน สามสิบแปดจุดห้า ไมโครฟารัด ก็จะอยู่ในช่วงของค่าผิดพลาดทางบวกไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าค่าความจุมันจะอยู่ทางบวกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าค่าความจุจะอยู่ทางลบอย่างเดียวนะครับ เพราะมันมีความกว้างอยู่ไงครับ โอเค ส่วนเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูตามตัวเลขเลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็กดหยุดคลิปแล้วก็ดูตัวเลขครับ ถ้าค่าความจุที่วัดได้ตามนี้ก็แสดงว่ามันอยู่ในช่วง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า capacitor ตัวนี้เขาระบุมาที่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในช่วงนี้ครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ มันจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ได้ไงครับ เพราะเขาใส่มาให้สองค่า ทีนี้เรามาดูค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาด ทางลบกันบ้างครับ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พิจารณาจากค่าความจุตามสเปค เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันจะวัดค่าความจุได้ต่ำกว่าสเปค ถ้าวัดค่าความจุได้ต่ำกว่าสเปค ก็แสดงว่า capacitor ตัวนั้นมีค่าผิดพลาดทางลบ นึกออกไหมครับ เพราะผู้ผลิตระบุมาลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงครับ มันจะเป็นทางบวกก็ได้ทางลบก็ได้ไงครับ ถ้าวัดค่าความจุได้ต่ำกว่า สามสิบห้า ไมโครฟารัด แต่ไม่ต่ำกว่า สามสิบสามจุดสองห้า ไมโครฟารัด ก็แสดงว่า capacitor ตัวนั้น มีค่าผิดพลาดทางลบ แต่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ครับ ผู้ผลิตระบุมาไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในช่วงนี้เลย ถ้าตัวนั้นมันอยู่ในทางลบ ค่าความจุที่วัดได้ต้องไม่น้อยกว่า สามสิบสามจุดสองห้า ไมโครฟารัด แต่เปอร์เซ็นต์อื่นไม่ต้องไปดูครับ เพราะว่าผู้ผลิตระบุมา ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ดูตัวเลขในช่วงนี้เป็นหลักครับ ก็อย่างที่แอดมินอธิบายไปตอนต้นนั่นแหละครับว่า ความกว้างของค่าความจุ ที่อ้างอิงจากค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ครับ ก็คือจะเป็นทางบวกก็ได้ทางลบก็ได้ นั่นก็หมายความว่า ค่าความจุตั้งแต่ สามสิบสามจุดสองห้า ถึง สามสิบแปด เนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้หมดเลยครับ จะอยู่ในช่วงบวกสิบลบห้าเลย เพราะว่าค่าความจุของมันเนี่ย อาจจะมีค่าผิดพลาดทางลบก็ได้ทางบวกก็ได้ ถ้าวัดค่าความจุ ได้ในช่วงนี้อยู่ในเลนส์นี้เนี่ย ก็แสดงว่าตรงตามข้อมูลที่ผู้ผลิตเขาระบุมาครับ เข้าใจตรงกันนะครับ capacitor ล็อตเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าจะมีค่าความจุเท่ากันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเวลาเขาผลิตมาแล้วเนี่ย ค่ามันไม่ตรงกับสเปคที่เขาระบุที่เขากำหนดแต่ต้นไงครับ ถ้าใครเคยไปทำงานอยู่ โรงงานผลิต capacitor จะรู้เลยว่า ค่าที่เขาต้องการกำหนดให้มันมีความจุเดิมเนี่ย พอออกมาจาก ลายผลิตเนี่ย ค่าความจุมันอาจจะเพี้ยนไปแล้วไม่ตรงแล้ว เขาก็จะมาเทียบว่ามันผิดพลาดเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะระบุมาเป็นค่าผิดพลาดให้ครับ อย่างเช่น capacitor ตัวเนี้ย ผู้ผลิตก็จะระบุค่าผิดพลาดมาให้ลบห้าบวกสิบเลย จริงๆถ้าจะไม่ให้ไม่ให้สับสนนะไล่ตั้งแต่ลบห้ามาก็ได้ ไล่ตั้งแต่ค่าความจุที่ลบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองห้า ไปจนถึงบวกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ไมโครฟารัด นั่นก็หมายความว่า ถ้าค่าความจุมันอยู่ในช่วงนี้ ก็แสดงว่าตรงตามข้อมูลที่ผู้ผลิตระบุมา ทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าค่าความจุมันลดลงเนี่ย เราพิจารณาที่กี่เปอร์เซ็นต์จึงจะสมควรเปลี่ยน capacitor ได้แล้ว การพิจารณาว่าควรจะเปลี่ยน capacitor ได้หรือยังเนี่ย ให้เอาเปอร์เซ็นต์ทางลบมาพิจารณานะครับ capacitor ตัวนี้ผู้ผลิตระบุมาที่ สามสิบห้า ไมโครฟารัด เรียกว่าเป็นค่าความจุตามสเปค เราก็เอาไปลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันมีค่าความจุอยู่ในช่วงของทางลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเริ่มต้นที่ทางลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาค่าความจุตามสเปคลบด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตัวเลขที่ สามสิบสามจุดสองห้า ไมโครฟารัด เอาตัวเลขนี้แหละครับมาพิจารณาว่าควรจะเปลี่ยน capacitor ได้หรือยัง เอาตัวเลขนี้มาคิดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าค่าความจุตามตัวเลขนี้มันลดลงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบสามจุดสองห้า ไมโครฟารัดก็คือ ยี่สิบแปดจุดสาม ไมโครฟารัด ดังนั้นถ้า capacitor ตัวนี้ข้อมูลตามสเปคอยู่ที่ สามสิบห้า ไมโครฟารัด แต่เราวัดค่าความจุได้น้อยกว่า ยี่สิบแปดจุดสาม ไมโครฟารัด ก็สมควรเปลี่ยนได้แล้วครับ แต่ถ้าวัดค่าความจุดูแล้ว ค่าความจุมันยังสูงกว่า ยี่สิบแปดจุดสาม ไมโครฟารัด ก็ยังใช้งานต่อไปได้ครับ เอาตัวเลขที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเกณฑ์นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ